ันเช่นเคยในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะวิทยาศาสตร์ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวัฏจักรชีวิตของพืชดอกต่อนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเมื่อนักเรียนเรียนเรืเร่องนี้ไปนักเรียนจะต้องสังเกตการเปลี่ยนแปลงการจเจริญเติบโตของพืชดอกบางชนิดได้ 2. เขียนวัฏจักรชีวิตของพืชดอกบางชนิดได้ 3. สืบค้นข้อมูลและอธิบายวัฏจักรชีวิตของพืชดอกบางชนิดได้เด,เด็กๆไปชมคลิปความรู้ที่คุณครูนำมาฝากได้เลยนะคะในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของพืชดอก พืชในโลกมีมากมายหลากหลายชนิดอาศัยอยู่ตามบริเวณต่างๆบนผิวโลกซึ่งพืชแต่ละชนิดจะอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันออกไปให้เด็กๆช่วยกันสำรวจพืชชนิดต่างๆบริเวณสวนนะคะว่าพบพืชอ,อะไรบ้างไปสำรวจกันเลยค่ะพืชชนิดที่หนึ่งที่พบก็คือสนฉาก ชนิดที่สองคือข้าวโพดชนิดที่สามคือทานตะวันชนิดที่สี่คือมะพร้าวชนิดที่ห้าคือมะละกอชนิดที่หกคือมะม่วงชนิดที่เจ็ดคือปรงุงชนิดที่แปดคือเฟิร์น ชนิดที่เคือถัว่วชนิดที่10คือดอกบัวชนิดที่11คือมอสชนิดที่12คือพริกชนิดที่13คือมะเขือเชดซึ่งจากการสำรวจพืชภายในสวนนะคะเราจะพบพืช13ชนิดซึ่ง พืช13ชนิดนี้สามารถจำแนกพืชออกได้เป็นสองกลุ่มตามการสืบพันธุ์ของพืชคือกลุ่มที่1พืชดอกพืชดอกคือพืชที่อาศัยดอกในการสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์กลุ่มที่2คือพืชไร้ดอกพืชไร้ดอกคือพืชที่ ไม่ใช้ดอกในการสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์ซึ่งพืชดอกที่เราสำรวจพบภายในบริเวณสวนได้แก่มะม่วงมาละกอมะเขือเทศมะพร้าวข้าวโพดถัว่วพริกบัวและทานตะวันและพืชไร้ดอกที่เราสำรวจพบภายในสวนได้แก่ ฟืนมอสปรงและสนฉัดค่ะซึ่งในวันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องวัฏจักรชีวิตของพืชดอกกันค่ะพืชดอกพืชดอกหมายถึงพืชที่เมื่อจเจริญเติบโต,ตเต็มที่แล้วจะมีดอกไว้สำหรับ สืบพันธ์จัดเป็นพืชชั้นสูงได้แก่พืชส่วนมากที่เราพบเห็นอยู่ทั่วไปอาทิเช่นกุหลาบฟักทองมะเขือดอกบัวดอกมะม่วงซึ่งพืชเหล่านี้จัดเป็นพืชดอก วัฏจักรชีวิตของพืชดอกวัฏจักรหมายถึงช่วงเวลาของเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นและดําเนินติดต่อการไปจนจบและมาพบที่จุดเริ่มตน้นเราเรียกว่าวัฏจักรวัฏจักรชีวิตของพืชดอกคือการเปลี่ยนแปลงของพืชดอกตั้งแต่งอกจากมเมล็ดกลายเป็นตน้นอ่อน ต้อนอ่อนจะค่อยๆจเจริญเติบโตเรื่อยๆเมื่อจเจริญเติบโตเต็มที่พืชก็จะออกดอกซึ่งทำหน้าที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ดอกก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นผลซึ่งภายในผลจะมีเมล็ดที่จะ,จะเจริญเติบโตไปเป็นต้อนอ่อนของพืชต่อไปได้ค่ะ ซึ่งจะวนเวียนเช่นนี้ต่อไปเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอกพืชที่มีดอกทุกชนิดเมื่อจเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะออกดอกเมื่อดอกได้รับการผสมพันธุ์ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นผลภายในผลมีมเมล็ดอยู่ข้างในเมื่อเรานำมเมล็ดไปปลูกหรือมเมล็ดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก็จะงอกต้อนอ่อนออกมา จากนั้นต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชที่สมบูรณ์สามารถออกดอกออกผลได้ต่อไปซึ่งการเปลี่ยนแปลงของพืชดอกดังกล่าวเราเรียกว่าวัฏจักรของพืชดอกวัฏจักรชีวิตของพืชดอกสามารถแบ่งได้3ระยะระยะที่1ระยะที่เป็นผลและมเมล็ด ภายในมเมล็ดจะมีต้นอ่อนของพืชซึ่งจะประกอบไปด้วยใบเลี้ยงยอดแรกเกิดและรากแรกเกิดในช่วงเวลาที่ยังเป็นผลมเมล,ล็ดจะแพร่กระจายไปยังที่ต่างๆเพื่อขยายพันธุ์ระยะที่2ระยะเป็นต้นอ่อนเมื่อพืชมีรากงอกออกมาจากมเมล็ดพืชก็จะเข้าสู่ระยะเป็นต้นอ่อน ซึ่งต้นอ่อนก็จะ,ะเจริญเติบโตไปเป็นต้นโตเต็มวัยระยะที่3ระยะที่โตเต็มที่พืชจะมีการผสมพันธุ์ในระยะที่โตเต็มที่พืชจะมีการออกดอกซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการผสมพันธุ์เมื่อดอกได้รับการฉายละอองเลนู จนเกิดการปฏิสนธิแล้วกรีบดอกกลีบเลี้ยงเกรสรดอกไม้ก็จะเหี่ยวแห้งและหลุดร่วงไปและผลก็จะค่อยๆเจริญเติบโตและจะกลับเข้าสู่ระยะที่หนึ่งก็คือระยะของมเมล็ดพืชนั่นเองค่ะตัวอย่างวัฏาจาักรชีวิตของพืชดอก วัฏจักรชีวิตของต้นถัว่วต้นถั่วมีวัฏจักรชีวิตประมาณ2ถึง3เดือนเริ่มจากต้นถั่วที่จเจริญเติบโตเต็มวัยจะออกดอกดอกก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นผลซึ่งภายในผลจะมีมเมล็ดของพืช เมื่อมเมล็ดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก็จะงอกต้นอ่อนออกมาต้นอ่อนก็จะ,จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชที่โตเต็มวัยพร้อมที่จะสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์ต่อไปวัฏจักรชีวิตของต้นพริก ต้นพริกมีวัฏจักรชีวิตประมาณ4ถึง6เดือนต้นพริกที่จเจริญเติบโตเต็มวัยจะออกดอกดอกมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นผลภายในผลก็จะมีมเมล็ด เมื่อมเมล็ดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก็จะงอกต้นอ่อนออกมาต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นพริกที่โตเต็มวัยพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ต่อไปวัฏจักรชีวิตของต้นข้าวโพด ต้นข้าวโพดมีวัฏจักรชีวิตประมาณ3-4ถึงเดือนต้นข้าวโพดท,ที่เจริญเติบโตเต็มที่จะออกดอกเมื่อดอกมีการถ่ายระอองเลนูหรือมีการปฏิสนธิดอกก็จะเปลี่ยนไปเป็นผลซึ่งภายในผลมีมเมล็ดพืช เมื่อมเมล็ดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก็จะงอกต้นอ่อนออกมาต้นอ่อนก็จะ,ะเจริญเติบโตไปเป็นต้นข้าโพดที่โตเต็มวัยพร้อมที่จะสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์ต่อไปวัฏจักรชีวิตของต้นมะเขือเทศต้นมะเขือเทศมีวัฏจักรชีวิตประมาณ สองถึงสามเดือนต้นมะเขือเทศที่จเจริญเติบโตเต็มที่จะออกดอกดอกเกิดการถ่ายละอองเลนูมีการปฏิสนธิกันเมื่อดอกมีการปฏิสนธิดอกก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นผล ซึ่งภายในผลจะมีมะเมล็ดพืชมเมื่อเมล็ดพืชอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม,มก็จ,กจะเจริญเติบโตไปเป็นต้นอ่อนของต้นมะเขือเทศต้อนอ่อนของต้นมะเขือเทศก็จ,กจะเจริญเติบโตไปเป็นต้นมะเขือเทศที่โตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์ต่อไป จากตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอกสามารถสรุปวัฏจักรชีวิตของพืชดอกได้ดังนี้พืชที่มีดอกทุกชนิดเมื่อจเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะมีดอกออกมาเมื่อดอกมีการถ่ายละอองเลนูหรือได้รับการผสมพันธุ์ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง กลายไปเป็นผลซึ่งภายในผลจะมีมะเมล็ดพืชอยู่ข้างในมเมื่อเรานำเมล็ดพืชไปปลูกหรือเมล็ดพืชอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม,มะเมล็ดพืชก็จะงอกต้นอ่อนออกมาซึ่งต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นพืชมีรากลำต้นใบพร้อมที่จะ ขยายพันธุ์หรือสืบพันธุ์ต่อไปการเปลี่ยนแปลงของพืชดอกเหล่านี้เราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกซึ่งพืชดอกแต่ละชนิดจะมีวัฏจักรชีวิตที่แตกต่างกันออกไปสรุปวัฏจักรชีวิตของพืชดอกจะมีขั้นตอนการเจริญเติบโตของพืชดังนี้ 1. รากงอกออกจากเมล็ดก่อนลงสู่ดิน 2. ลำต้นงอกออกจากเมล็ดขึ้นไปในอากาศ 3. แตกใบ 4. ออกดอก 5. ออกผลโดยภายในผลจะมีเมล็ดดังตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของต้นมะเขือวัฏจักรชีวิตของต้นข้าวสรุปวัฏจักรชีวิตของพืชดอกพืชดอกเมื่อเจริญเติบโตและมีดอก ดอกจะมีการสืบพันธุ์เปลี่ยนแปลงไปเป็นผลภายในผลมีเมล็ดเมื่อเมล็ดงอกต้นอ่อนที่อยู่ภายในเมล็ดจะเจริญเติบโตเป็นต้นพืชต้นใหม่พืชต้นใหม่จะเจริญเติบโตและออกดอกเพื่อสืบพันธุ์ซึ่งจะเกิดผลและเมล็ดต่อไปได้เป็นแบบรูปคงที่หมุนเวียนต่อเนื่องเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอก เมื่อเรียนรู้จบแล้วนะคะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในลิงก์ที่คุณครูจะส่งตามมาให้ด้วยนะคะมีเวลาอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ